เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพง
สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้อยู่กับรองขวัญเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่ที่ค่ายลูกเสือแหลมจาก มีพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบิดาแห่งการลูกเสือไทยค่ะ ไปดูกิจกรรมกันค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม 2564 ดร.ประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1เป็นประธานในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบิดาแห่งการลูกเสือไทย ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก โดยมีนางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีผู้ร่วมกิจกรรมเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือในสังกัดและต่างสังกัด โดยผู้ที่มาร่วมกิจกรรมปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สวมแมสตลอดเวลา ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แล้ว อย่างน้อยคนละ 1 เข็ม ค่ายลูกเสือแหลมจากเป็นค่ายลูกเสือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ซึ่งเริ่มดำเนินการจัดตั้งในปีพ.ศ. 2563 และได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เริ่มมีการใช้ค่ายครั้งแรกในการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2564 มีการฝึกทบทวนผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และการเข้าค่ายลูกเสืออย่างต่อเนื่อง และหวังว่าเมื่อสิ้นโรคระบาดโคโรนา 2019 พวกเราทุกคนจะได้กลับมารวมตัวกันที่นี่ เพื่อสืบสานปณิธานของการลูกเสือให้มีความมั่นคงยั่งยืนตลอดไปค่ะ
ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยารักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่ ลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการ
เป็นกิจกรรมที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1ได้ทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สืบสานปณิธานของท่านรัชกาลที่ 6 นะครับที่มาต่อยอดเกี่ยวกับโครงการลูกเสือไทย และก็กิจกรรมนี้นะครับสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับเขตอื่น ๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ยินดีมากครับวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆ เหล่านี้ครับผม
แล้วเสร็จลงไปแล้วนะคะในกิจกรรมบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบิดาแห่งการลูกเสือไทยค่ะ เจอกันครั้งต่อไปใน EP หน้ากับการปลุกเสกพระค่ะ
ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย